สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ มาพูดกันถึง Sony A9 Mark 3 กันดีกว่า ว่า 120 เฟรมอ่ะ บางทีคนจะสงสัยว่า เฮ้ย เรามี 120 เฟรม เราจะไปถ่ายอะไร แล้วก็การ์ดเราจะพอเหรอ แล้วเราจะถ่ายได้ตลอดเหรอ เราจะเลือกรูปไหวเหรอ เพราะว่ามันเยอะมากครับ 120 เฟรมต่อวินาที แต่ว่ามันมีอย่างนี้ครับ จริงๆ ไอ้กล้องตัวนี้มันมี ปุ่ม Speed Boost ที่ผมมาชอบใช้ ก็คือพอเรากด Speed Boost ปุ๊บนะครับ มันจะเป็น 120 เฟรม เฉพาะตอนที่เรากด เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ ไม่ใช่ว่าพอคุณจะต้องตั้ง 120 เฟรมแล้วต้อง 120 เฟรมยาวไม่ใช่แบบนั้นนะ มันมีปุ่ม Speed Boost ซึ่งเป็นปุ่มไม้ตายที่ผมชอบเหมือนกันนะ อย่างมันคือปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้อยู่ข้างนี้ครับ ปุ่มนี้อยู่ข้างนี้ครับ ปุ่ม F ปุ่มอยู่ข้างนี้ครับ มันคือปุ่ม C5 นะครับ คือไอตัวปุ่ม C5 นี่แหละ มันคือปุ่ม Speed Boost ที่พอเรากด ปุ๊บแล้วกดชัตเตอร์เนี่ยมันจะรัวเป็น 120 เฟรมเลย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งนึกว่าเราตั้ง 120 เฟรมแล้วเราจะเลือกรูปไหวอะมันสามารถเลือกช็อตได้ สมมติว่าอยู่ดีเราจะเป็นจังหวะต่อเนื่องที่อยากได้ในช่วงแค่เวลาสั้นๆเนี่ยคุณสามารถกด Speed Boost ตัว C5 ได้เลย โดยเป็น 120 เฟรม ผมจะกดให้ดู ดูนะ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ อันนี้ผมกดธรรมดา 15 เฟรมนะ นี่ 15 เฟรม พอผมกดเป็น Speed Boost เห็นไหมครับ นี่คือ 120 เฟรม คือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด Speed Boost เห็นไหมครับ มันกดได้นะ แล้วก็รูปมันก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นทุกช็อตไม่มีพลาดสำหรับ A9 Mark 3 บอกเลยว่าโฟกัสหนึบไม่พอแล้ว 120 เฟรมเนี่ยมันแทบจะได้ทุกช็อตเลย อย่างยกตัวอย่างอย่างรูปที่ผมเคยเอาลงเมื่อนานมาแล้วจะเป็นรูป ที่คนกระโดดน้ำใช่ไหมแล้วก็หน้าหัวติดพื้นอะไรเงี้ย คือพวกนี้พอเราใช้ 120 เฟรมก็จะเป็นช็อตเหล่านี้มันเป็นช็อตที่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายไม่ได้นะ ถ่ายได้ แต่โอกาสที่จะถ่ายได้มันน้อยมาก เพราะว่าอย่างกล้อง 15 เฟรม 30 เฟรม มันก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ 10 เฟรมก็ถ่ายได้นะ 8 เฟรมก็ถ่ายได้ ขึ้นอยู่กับจังหวะของช่างภาพจริงๆ แต่ว่าโอกาสที่จะถ่ายมันแทบจะไม่ได้แบบ 100% หรือว่า 90% นะ บอกตรงๆ แต่พอเป็น 120 เฟรมอะผมว่าความน่าจะเป็นที่มันจะได้ภาพเหล่านี้จังหวะเสี้ยววินาทีเหล่านี้ แค่เราเหวี่ยงกล้องให้ทันโฟกัสให้ทันนะครับ รับรองได้ว่า ผมว่ามัน 90% ได้ที่เราจะได้ภาพอย่างที่เราอยากได้ถ้าหัวเรานึกคิดนะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่า 120 เฟรมมันได้ใช้เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะใช้กับอะไร แล้วก็ในระดับโปรที่ต้องการจังหวะที่พลาดไม่ได้จริงๆ อย่างถ้าต่อยมวย 120 เฟรม ถ้าการ์ดคุณถึงหรือว่าคุณรัวเป็นจังหวะได้เนี่ย ผมว่าคุณสามารถเอาเลือกช็อตมาได้สบาย แม้กระทั่งหน้าบูดหน้าบู้หน้าบี้ก็ตาม แค่คุณกดให้ทัน แล้วก็เหวี่ยงให้ทัน โฟกัสให้ทันครับ การ์ดถึงประมาณนี้ครับ เท่านี้ครับสวัสดีครับ